คืนเดือนหงาย หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขายังคงเงียบสงัด บ้านไม้สองชั้นที่ถูกทิ้งร้าง ยืนเด่นราวกับกำลังเฝ้ารอใครบางคนอยู่ นี่สินะ บ้านพักครูที่เขาว่ามีวิญญาณครูยังวนเวียนอยู่ ถ้าฉันได้เรื่องนี้ไปเขียน คงเป็นบทความที่ดีที่สุดแน่ๆ ศศิเธอเป็นนักเขียนที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะเขียนบทความ เธอมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง พร้อมส่องไฟฉายไปทั่ว ฝุ่นตลบอบอวล กลิ่นอับเก่าแก่ตีขึ้นจมูก ทันใดนั้น
เออ เข้ามาที่นี่ทำไม ในยามวิกาลแบบนี้
ศศิสะดุ้งโหยง ใคร คุณเป็นใครกัน แสงไฟจับเข้าที่ใบหน้าคมคายของหนุ่ม ร่างสูงโปร่ง เสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขน กางเกงดำสะอาดเรียบร้อย ดวงตาคมลึก แต่ร่างนั้นไม่มีเงา
ข้าคือครูภาคิน ครูคนสุดท้ายที่เคยอยู่บ้านพักนี้
พอได้ยินดังนั้น ศศิขนลุกวาบ แล้วก็เป็นลมหมดสติไป วันรุ่งขึ้นศศิได้เจอกับลุงบุญ ชายชราแห่งหมู่บ้าน
เอ็งไปเจอเขาจริงหรือไอ้หนู ครูภาคินตายไปกว่า 10 ปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านนั้นหรอก
แล้วเขาตายยังไงคะลุง
เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอกหนู แต่ถูกใส่ร้ายว่ามัวหมองกับลูกศิษย์ แล้วอยู่ๆ ก็พบเขาแขวนคอตายในห้องเรียน แต่ตาของข้านะ บอกว่ามีใครบางคนฆ่าเขาต่างหาก
ถ้าอย่างนั้นฉันจะหาความจริงให้ครูเองค่ะ หลายคืนต่อมา ศศิกลับไปที่บ้านพัก วิญญาณครูภาคินปรากฏอีกครั้ง ทันใดนั้น ร่างโปร่งใสของเขาประคองเธอไว้ อ้อมแขนนั้นอบอุ่นผิดคาด ทั้งที่คุณไม่มีชีวิตแล้ว ทำไมถึงอบอุ่นแบบนี้ล่ะคะ
เพราะหัวใจของข้ายังผูกพันกับโลกนี้ และบางทีก็เพราะเธอ
ศศิได้เข้ามาหาความจริงในบ้านหลังนี้ จนกระทั่งพบสมุดบันทึกของครูภาคิน ข้อความสุดท้ายเขียนว่า ความจริงจะถูกเปิดเผยเมื่อแสงจันทร์เต็มดวงส่องถึง คืนนั้นเอง จู่ๆ ร่างวิญญาณเริ่มบิดเบี้ยว เสียงคร่ำครวญก้อง
ข้าถูกพรากทุกสิ่งไป ข้าทนไม่ได้
คุณภาคิน อย่าปล่อยให้ความแค้นครอบงำ คุณเป็นคนดีนะ เธอยื่นมือสัมผัสใบหน้าของเขา ร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันจะเป็นคนเปิดเผยความจริงเอง คุณไม่ต้องทรมานอีกแล้ว หลังจากนั้น ศศิรวบรวมหลักฐานจากสมุดบันทึก และคำบอกเล่าจากชาวบ้าน ความจริงถูกเปิดเผย ชื่อครูภาคินได้รับการกู้คืน ความจริงปรากฏว่า ครูภาคินถูกผู้ใหญ่บ้านฆ่า เพื่อฮุบที่ดินโรงเรียน คืนสุดท้ายที่บ้านร้าง แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่อง
ขอบคุณที่ปลดปล่อยข้า
แล้วฉันจะได้พบคุณอีกใช่ไหมคะ ตราบใดที่เธอยังจดจำ ข้าก็จะอยู่ในหัวใจเธอเสมอ ร่างเขาค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความอบอุ่นในอกศศิ ศศิยืนมองบ้านพักครูที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยคำสาป วันนี้กลับเงียบสงบ นี่ไม่ใช่เพียงตำนานผี แต่มันคือเรื่องราวความรักและความจริง
สุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ